การที่คุณนะคะเป็นตัวคุณแบบ 100% นะคะบนเพจของคุณไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูดนะคะหรือว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะหรือว่าแม้แต่การแต่งตัวนะคะการทำผมการแต่งหน้าเนี่ยความเป็นตัวคุณแบบ 100% เนี่ยนะคะที่จะทำให้คนเนี่ยจดจำคุณได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จดจำคุณได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าทุกๆวันอ่ะคุณออกมาทำสิ่งที่เหมือนเดิมและออกมาทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณจริงๆอะค่ะแล้วก็จดจำคุณได้จากความเป็นธรรมชาติของคุณแบบ 100% นะคะดังนั้นการทำเพจให้น่าติดตามนะคะหรือว่าการทำเพจให้คนจดจำได้ง่ายมีเคล็ดลับอย่างเดียวเลยค่ะนั่นก็คือการเป็นตัวคุณแบบ 100% ก่อนเพราะว่าเมื่อคุณเป็นตัวคุณแบบ 100% ก่อนเนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเจอคนที่เป็นคนของคุณได้อย่างแท้จริงนะคะและเมื่อคุณเจอคนที่เป็นคนของคุณอย่างแท้จริงแล้วอ่ะคุณก็จะไม่ต้องเหนื่อยในการปั้นเพจให้มันเป็นในรูปแบบที่มันไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไปแล้วคุณก็จะสามารถทำเพจนั้นได้เรื่อยๆนะคะได้ยาวๆแล้วคุณก็มีความสุขในการทำเพจนั้นไปเลยค่ะดังนั้นการทำเพจให้มีความยั่งยืนยาวนานแล้วก็คนอยากติดตามนั่นก็คือการทำเพจให้เป็นตัวคุณซะนั่นเองค่ะและเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ